สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่LisaWay ครับแอดลูเพิร์ตมารายงานตัวครับ วันนี้ครับเก็บข่าวสารเกี่ยวกับเพลง RockStar ของน้องมาฝากกันหน่อยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นข่าวที่อ่านแล้วก็แหม่เป็นการตอกย้ำไปในตัวนะครับ เหมือนกับพี่เกาเนี่ยเขากำลังย้ำตัวเองด้วยนะครับ เดี๋ยวลองฟังดูนะครับว่าข่าวนี้เขาว่ายังไงนะครับ โดยข่าวนี้ครับถูกแชร์ขึ้นมาโดย Blinkstat ครับเป็น Account บน X นั่นเองนะครับเขาลงเอาไว้สั้นๆนะครับเขาบอกว่าเพลง RockStar ของลิซ่าเนี่ยไม่ได้รับการจัดให้เป็นเพลง K-pop โดย Circle Chart ทำให้เพลงเนี่ยไม่มีสิทธิ์ติดชาร์ตใน Circle Global K-pop Chart ถ้าใครไม่คุ้นหูกับชื่อของ Circle Chart เนี่ยก่อนหน้านี้นะครับเขาเป็นที่รู้จักกันดีในชื่อ Gaon Music Chart นะครับหรือว่า Gaon Chart นั่นเองนะครับเขาจัดทำตารางความนิยมรายสัปดาห์ของเพลงและอัลบั้มในประเทศเกาหลีใต้ครับ ผลิตโดย Korea Music Content Association นั่นเองนะครับ ก็ชาร์ตกาออนหรือว่าแกออนก็แล้วแต่จะเรียกอันนั้นนั่นแหละครับ เขาเปลี่ยนชื่อใหม่เนาะซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหมันเป็นการย้ำตัวเองของเกาหลีหรือเปล่าครับ ก็ถ้าพูดถึงลิซ่าเนี่ยหลายๆคนก็คงนึกถึง K-POP ขึ้นมาก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นจุดที่น้องเนี่ยโด่งดังขึ้นมานะ แต่มาพักหลังเนี่ยผลงานของน้องเนี่ยมันดันออกไปสู่ตลาดสากลซะมากกว่านะครับเนาะก็ฝั่งเกาหลีก็อาจจะเป็นการย้ำตัวเองว่าเนี่ยลิซ่าเนี่ยไม่ใช่ K-POP แล้วเพลงของลิซ่าก็ไม่ใช่ K-POP ไม่รู้ว่าเขาเศร้าหรือเปล่านะครับ แต่ที่แน่นอนน้องโด่งดังขนาดนี้คนที่ได้ประโยชน์ไปเกาหลีก็ยังคงได้ประโยชน์อยู่ดีแหละถ้ามองในมุมแอดนะ เพราะแอดคิดว่าต่อให้น้องจะไปแบบไกลแค่ไหนก็ตามแต่ แต่อย่าลืมว่าคนก็ยังมีภาพจำน้องกับแบ็คพิงค์อยู่เนาะน้องกับ YG น้องกับเกาหลีอะไรแบบนี้เนี่ย มันก็ยังคงเป็นภาพจำที่ผู้คนยังจำกันต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็ได้ประโยชน์ไปด้วยแหละ แต่ตรงนี้ครับก็ถือว่าเป็นจุดที่เขายอมรับแล้วแหละว่าเพลงของน้องเนี่ยมันไปไกลกว่าคำว่า K-POP และมันคือสากลมันคือ worldwide แบบสุดๆอะเนาะถึงไม่ได้จัดอันดับไปอยู่ใน Circle Chart ของเขาอะนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าเพลงของน้องในตอนนี้มันไม่ใช่แค่ K-POP แล้ว ถ้าทุกคนได้ฟังถ้าไปเปิดให้ใครที่ไม่เคยฟังมาฟังก่อนเนี่ยเขาก็คงไม่รู้สึกถึง K-POP เพราะมันไม่ได้มีกลิ่นอายความเป็น K-POP อะไรในนั้นนะซึ่งถึงจุดนี้แล้วเนี่ยก็อยากจะฝากไปถึงบางคนบางกลุ่มหน่อยนะครับแอดแอบเห็นนะก็ยังมีคนที่คอยมาแซะอยู่ว่าเฮ้ยก็เหมือน K-POP นี่ไม่เห็นหลุดไปไหนเลยเนาะเอาจริงๆเนี่ยเห็นไหมล่ะขนาดชาร์ตของเกาหลีเองเนี่ยยังไม่ให้เพลงเข้าไปเลย แล้วจะบอกว่าเป็น K-POP ได้ยังไงครับ เพราะว่าเราอย่าไปเถียงกับเขาเรียกว่า original เนาะเกาหลีเขารู้ดีว่าอะไรคือ K-POP อะไรคือไม่ใช่ K-POP เนาะถ้าเขามองว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเพลง K-POP อ่ะยังไงก็ต้องเข้าไปอยู่ในชาร์ตนะครับรับประกันได้เลยว่าเข้าแน่นอน 100%แต่ตรงนี้เนี่ยเกาหลีเขายังยอมรับเลยว่าเฮ้ยเพลงเนี่ยมันไปไกลกว่าคำว่า kpop แล้วแหละมันขายสากลทั่วโลกได้แล้วอ่ะมันไม่ใช่บัญญัติความว่าเป็น kpop แล้ว เพราะฉะนั้นก็ให้เลิกแซะนะฮะคนที่แอบแซะน้องนะก็เห็นมีหลายคนอยู่เหมือนกันบนโลกออนไลน์เนี่ยก็คิดว่าพูดไปคงไปไม่ถึงเขาหรอกแต่ก็อยากพูดอะเนาะก็นี่แหละเพลงของน้องมันไปไกลมากๆแล้วนะครับต้องยอมรับเลยว่าน้องไปไกลจริงๆและจะไปไกลขึ้นเรื่อยๆแอดพูดตรงนี้เลยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนตอนนี้แอดไปก่อนนะครับอย่าลืมทานข้าวกันด้วยจะเที่ยงแล้วสวัสดีครับผม